จับตา ล่าสุดค่ะน้องลิซ่ามาอัปเดต ไอ จี Story นะคะ ไม่รู้ว่าอารมณ์ไหนเพื่อนๆ แต่ว่ามาลงรูปภาพเป็นรถค่ะก็คือเป็นรถ Ford Mustang จี ที หนึ่งเก้าหกหก Convertible ก็คือเป็นสีแดงด้วยนะคะเพื่อนๆ คือมีการอัปเดตที่ ไอ จี น้องลิซ่าค่ะ แต่ว่าค่ายลาวก็มีการมา repost บอสสาวด้วยนะ มันก็น่าสงสัยแล้วล่ะสิคะเนี่ย หลายคนนะก็เลยเริ่มจับตามองเลยแหละค่ะว่า เอ๊ะลูกสาวอะไรอย่างไรคะเนี่ย มีการคาดเดาไปหลายทางค่ะ บางคนก็บอกว่าหรือว่าน้องลิซ่าจะมีเพลง Dream เป็น เอ็ม วี เพลง Dream หรือเปล่า แล้วก็มีการอัปเดตอยู่กับบรรยากาศสวยซะด้วยนะคะเนี่ย มีการใส่เพลง Dream นะคะ โดยข้อมูลจาก Lisa Closet ค่ะ บอกว่าราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทไทยค่ะ หรือว่า สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองค่ะ อย่างไรก็รอติดตามได้หรอ อาจจะมีเซอร์ไพรส์คือถ้าหากว่ามันเป็น เอ็ม วี จริงๆ แล้วก็มีแผนที่จะทำ เอ็ม วี ต่อไปเรื่อยๆนะคะ คงจะปังไม่น้อยเลยค่ะเพื่อนๆ รอจับตามองกันได้เลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เอ็ดก็มีความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ได้เมาส์ไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีคำแปลให้ได้ฟังกันเลยนะคะ แต่ล่าสุดค่ะได้ยินมาว่าคุณ Kevin Jonas ก็คือพี่เขาเป็นนักดนตรีแล้วก็เป็นนักแสดงชาวอเมริกันค่ะ มีชื่อเสียงในฐานะนักกีตาร์นำของวงป๊อปร็อก Jonas Brothers นะคะ ร่วมกับคุณโจและก็คุณนิกนั่นเองเนาะ คุณนิกโจนัสเนี่ยก็จะเป็นแฟนของคุณแม่ปริยังกานั่นเองนะคะ คือพี่เขาทำรายการ YouTube ล่าสุดเนี่ยค่ะมีการพูดถึงในรายการก็คือเขายกเครดิตให้น้องลิซ่าทำให้ลาบูบูนี่โด่งดังเป็นไวรัลแล้วก็ทำเงินได้มหาศาลค่ะ โดยคุณ Kevin Jonas ค่ะเผยในรายการพอดแคสต์ที่ชื่อว่า The Medical Kitchen Channel โดยก็ระบุว่าตอนนั้นผมจะร่วมงานกับป๊อปมาและทำของเล่นแล้วจากนั้นลิซ่าจากวง BLACKPINK ก็ได้พูดถึงสิ่งที่เธอชอบแล้วเธอก็พูดถึงลาบูบูทันใดนั้นมันก็ทำเงินได้เป็นพันล้านดอลลาร์ในเวลาต่อมาค่ะ ซึ่งคุณเควินก็ยังบอกว่าเขาไม่เคยซื้อลาบูบูแต่ลูกสาวของเขาชอบมากถึงขั้นเก็บเงินซื้อเลยค่ะ
Toys. And then uh, Lisa from BLACKPINK
Yes.
was talking about her favorite thing.
เป็นไงแอดว่านะไม่แน่ไม่แน่ค่ะ ถ้ากระแสดีขนาดนี้นะคะ เจ้าของลาบูบูอาจจะเล็งเห็นแล้วก็เอ้ย สักวันหนึ่งอาจจะร่วมงานกันก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าทั้งสื่อหรือว่าศิลปินนะคะ เขาพูดถึงเนี่ยเขามีการยกเครดิตให้กับน้องลิซ่าทั้งนั้นเลยค่ะได้ฟังก็ปลื้มเดี๋ยวจะหาว่าเคลมนะจ๊ะ ไม่ใช่คนขี้เคลมนะคะ แต่ว่าเขาพูดกันเองอะแก อ้าว คลิปนี้นะคะก็มีสองประเด็นมาฝากกันทั้งรถที่น้องลิซ่าโพสต์ล่าสุดนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ค่ายลาวก็มา repost ด้วย หรือว่าไปแอบทำเอ็มวง เอ็ม วี เพราะว่าถ่ายกับบรรยากาศที่สวยมากเลยนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเพลงไหนล่ะ ถ้าบรรยากาศสวยๆวิวอย่างเงี้ย หลายคนก็เลยไปมองว่าอาจจะเป็น Dream ก็ได้นะคะ ดังนั้นก็รอจับตามอง ซึ่งเพื่อนๆก็มาเชียร์ให้กำลังใจน้องลิซ่านะคะ เข้าวันที่ สาม สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีหนึ่งนี่ก็คือคอนเสิร์ตเริ่มนะคะที่ซาเดอฟรองแต่ว่าให้เพื่อนๆมาก่อนประมาณเที่ยงคืนค่ะบ้านเบดนัดก็ประมาณนี้ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมแวะเข้าไป engage ไอ จี เต้าลิสกันด้วยนะคะ รูปภาพสตอรี่ล่าสุดไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าเป็น เอ็ม วี ก็จะปังมากหรอจะได้หวีดกันนะแม่ๆรอติดตามผลงานน้องลิซ่ากันต่อไปนะคะ ลูกสาวมาอีกรัวๆแน่นอน